สวัสดีจ้ะเพื่อนๆ ทักทาย มีคำถามมากมาย เพื่อนๆถามอยู่ที่เดิมไหมอยู่ที่เดิมไหม อยู่ที่เดิมไม่ได้ไปไหน น่าจะดำๆสักหน่อยมันย้อนแสงเข้ามา มา เพิ่งจะออกกำลังกายเสร็จ ใส่เสื้อก่อนโป๊ะ ใส่ sport bra เอา รูดซิปหน่อยเด้ออืมอ่ะเรียบร้อยยังอืม เพิ่งจะออกกำลังกายเสร็จแล้วก็หิวมากินข้าวกันดีกว่า วันนี้ทำคลิปที่บ้านนะจ๊ะ วันนี้ ทำคลิปที่บ้านตัวเองค่ะนะคะบ้านตัวเอง ทุกทีก็ไปทำบ้านคนอื่นไม่ใช่บ้านตัวเอง ตอนนี้ก็มาทำคลิปบ้านตัวเองกินข้าวกับไก่ปะ ไก่ย่างคอสโก้กับข้าว น้ำจิ้ม ตาไก่เหมือนกัน จะกินอะไร กินอะไรก็ได้ ให้ท้องมันหายหิว เขาบอกไม่ต้องกินให้อร่อยมากหรอกกินให้มันหายหิวก็พอตอนนี้ก็กินให้มันหายหิวมันหิวหายหิวแล้วมันจะได้ไม่ อืม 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 ไกลไปไหม ปรับกล้องเหรอ อืม โอเคไหม อืมให้เห็นชัดๆเอียงๆหน่อยไม่เป็นไร กล้องเอียงๆตั้งกล้องย้อนแสงมามันก็เลยหน้ามันก็จะสะท้อนนิดนึง เป็นยังไงกันบ้างเพื่อนๆทุกคน แพ็คเพิ่งกลับมาจากฮาวาย ไปเที่ยวมา เที่ยวบ้างอะไรบ้าง วันนี้อยู่บ้านตัวเองนะจ๊ะยังอยู่เหมือนเดิมที่เดิมไม่ได้ย้ายไปไหนไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง เคเว่นไปโรงเรียนแล้ว อืม สายมั่งอะไรมั่ง ไปสาย โรงเรียนก็โทรมาสายนาทีเดียวโรงเรียนก็โทรมาสายห้านาทีโรงเรียนก็โทรมา อืม อืม กินอะไรก็ได้เนาะ แพ็คเนี่ยอยู่ง่ายกินง่าย อืม มีเพื่อนๆถามเมื่อไหร่จะแต่งงานใหม่ไม่แต่งจ้ะ อยู่งี้แหละ ไม่ต้องแต่งหรอก แต่งแล้วมันลำบาก อยู่เป็นโสด อย่างเงี้ยดี อยากไปบ้านนี้ก็ไป อยากไปบ้านไหนก็ได้ไป อยากไปไหนก็ได้ไป เป็นโสดน่ะ ไปที่ไหนก็ไม่มีใครห้าม อยู่เงี้ยดีแล้ว ทำงานหาเลี้ยงตัวเองได้ ไปกินไปเที่ยวบ้าง แต่งทำไมอ่ะ แต่งใหม่ แต่งใหม่แล้วก็ แต่งงานใหม่แล้วก็ไปไหนก็ไม่ได้ ไปไหนก็ลำบาก เนาะ ว่าไหม เดี๋ยวเพื่อนมาถามว่า ไม่อยากแต่งแล้วไม่มีใครแต่งด้วย เดี๋ยวมีคำถามต่อมา เออ ก็นั่นแหละ ประมาณนั้นแหละ มันคำหมายเดียวกัน คือพูดให้มันดูดีไง พูดให้มันดูดีว่ากูก็อยากแต่งแต่ไม่มีใครแต่งกับกู <laughs> พูดให้มันดูดี พูดให้ตัวเองมันดูดี ที่จริงก็อยากจะแต่งใจจะขาดแต่ไม่มีใครมาแต่งด้วย เลยอยู่คนเดียวไปเงี้ย อยู่เงี้ยไป กินเที่ยวบ้าง สนุกบ้าง เฮฮาปาร์ตี้สังสรรค์ใช้ชีวิตให้มันมีความสุข ชีวิตแม่บ้านก็เป็นมาแล้ว หัวฟูก็เป็นมาแล้ว ทำงานอะไรก็เป็นมาแล้ว เอามันทุกอย่าง อืม เป็นให้มันครบ ตายไปเขาจะไม่เสียชาติเกิด เวลาตายเขาจะถามก็จะไม่เสียดาย ว่าอันนั้นก็ไม่เคยทำ อันนี้ก็ไม่เคยทำ ก็เลยบอกว่า ตายไปก็ไม่เสียดาย เพราะว่ากูก็ทำมาหมดแล้ว ใช้ชีวิตมันคุ้มค่ามาก บอกว่าใช้ชีวิตคุ้มมาก อืม คนดีก็เป็นแล้ว อืม เป็นมาหมด แม่บ้านแม่ศรีเรือนงานบ้านงานเรือน ครบหมด ฉะนั้นต่อไปนี้เป็นโสดแล้วเราก็ ไปสนใจอะไรมาก ทำงานหาเงิน เหลือก็กินก็เที่ยว ไม่เหลือก็ไม่กินไม่เที่ยว ทำงานหาเงิน ไม่เหลือ ก็ไม่มีสิทธิ์ได้กินได้เที่ยว ถ้ามีเหลือก็ได้กินได้เที่ยว ทุกวันนี้ภาวนาขอให้ตัวเองได้งานดีๆทำ ทำงานหาเงินได้เงินเยอะๆ นะ จุดธูป ไหว้พระก็ไปวัดไหนก็ขอให้ตัวเองอ่ะ มีงานทำ มีงานดีๆทำ ทำงานได้เงินเยอะๆ อืม เรื่องผู้ชงผู้ชายเนี่ยนะ ไม่ขอหรอก เรื่องผู้ชายนี่ไม่ขอให้ได้ผัวรวย ไม่ขอ ไม่ขออะไรทั้งนั้น ไม่ขอ ขอให้ตัวเองรวย ทุกวันเนี่ย ห้ามตกงาน ต้องมีงานทำ ต้องขยันทำงาน มีความรับผิดชอบในหน้าที่การงาน ตั้งใจทำงาน ทุกวันนี้ กินใช้อย่างประหยัด เห็นแพทอย่างเงี้ยแพทคุณเป็นคนไม่ไม่ ไม่ฟุ่มเฟือยนะ คนประหยัด รู้จักกินรู้จักใช้ อืม กินน้ำก่อน ปลุกน้ำ เอาน้ำมาจากที่ทำงาน เลิกงานก็กรอกน้ำมากิน จะได้ไม่ต้องซื้อเขา เสียดายตังค์ พอเลิกเลิกงานมาเราก็กรอกน้ำใส่กระปุก เอากระปุกน้ำไปด้วย กรอก ฝึกให้มันเป็นนิสัยมันเป็นอย่างนี้ อยู่ไงก็เป็นอย่างนี้ ไปไหนก็กิน แพทไปเที่ยวฮาวาย แพท ก็ทำกับข้าวกินอยู่บ้าน อยู่ที่พัก ไม่ได้ออกไปกินข้าวร้านอาหาร ออกไปกินข้าวมื้อเดียวมั้งร้านอาหาร มื้อต้องก่อนกลับ มื้อเดียวนอกนั้นกินข้าวทำกับข้าวกินห่อข้าวไปกิน ทำกับข้าวเวลาจะไปทะเลก็ห่อข้าวไปกิน ทำกับข้าวตื่นแต่เช้ามาทำกับข้าวไปกิน ไปกินชายหาด จะได้ไม่ต้องไปซื้อเขากิน กินอะไรก็เหมือนกัน มีอะไรแตกต่าง ท้องอิ่มเหมือนกันหมด กินร้านอาหารก็ไม่ใช่ว่าจะอร่อย อืม เหมือนกัน เริ่มอิ่มแล้วก็เริ่มไม่อร่อยแล้วเมื่อกี้อร่อย ไก่ย่าง ไก่ย่างคอสโก้ซื้อไว้เคเว่นกิน เคเว่นกินไม่หมดแม่มันเอามากินนะ อร่อยดีเหมือนกัน ถ้าเรารู้จักกินรู้จักใช้อยู่ได้ แพทก็ไม่ได้ว่าทำงานมีรายได้เยอะแยะ ทำงาน พอได้เลี้ยงปากเลี้ยงท้อง พอได้เลี้ยงลูก อีกหน่อยเคเว่นมันโตเรียนจบแล้วก็ให้มันหางานทำเลี้ยงแม่ช่วยกัน ไม่ได้หวังให้มันเรียนสูงเรียนอะไรทั้งหรอก ถ้ามันอยากเรียนสูงก็ให้มันหาดิเออ เรียนกู้เงินเรียนเอา อืม กินไม่หมดหรอกนะข้าว ข้าวมาจากที่ทำงาน ที่ร้านญี่ปุ่น เวลา อาหาร อาหารที่ร้านญี่ปุ่นอ่ะ เขาจะไม่ขายข้าวเก่า ข้าวนี่หุงใหม่ทุกวัน ถ้าข้าวเก่านี่เหลือคือทิ้งหมด ลงถังขยะหมด แล้วก็เขาจะเอาลงถังขยะแล้วก็เก็บมากิน ของดีๆ จะทิ้งทำไมเสียดาย ของข้าวหุงใหม่ๆ คือเขาไม่ขายของเก่าไง ร้านญี่ปุ่นจะไม่ขายของข้ามวันข้ามคืน อะไรเหลือทิ้งหมด อืม บางทีเหลือเยอะน่ะแพทก็เอามาไม่หมดหรอก กิน เอามาคือเอามาครึ่งหนึ่งทิ้งครึ่งนึง พอเรามาเราก็กินไม่หมด เราก็กินไม่ทันเหมือนกัน เราก็ต้องทิ้ง บางทีเอามาทิ้ง เอามาทิ้งที่บ้านก็มีกินไม่ทัน ข้าวเนี่ย เอามาถึงบ้านแล้วก็กินไม่ทันก็ข้ามวันข้ามคืนก็ทิ้ง เพราะฉะนั้นก็จะพยายามหุงข้าวพอดีไม่ให้เกิน เหลือก็ไม่เหลือเยอะแยะ เสียดาย ต้องประหยัด ถ้าแพทหุงแพทจะหุงพอดีแหละแพทจะกะลูกค้าถูก ว่าลูกค้ามาอย่างนี้อย่างนี้หุงยังไง อืม อิ่มไหมเนี่ยไม่ใช่ไม่อิ่ม จะได้ไว้กินพรุ่งนี้ต่อข้าวอืม ข้าว อืม สบายเห็นไหม ทำงาน รับผิดชอบตัวเอง ทุกวันเนี้ย ภูมิใจในตัวเองมาก มีความไม่ไม่หวังให้คนไม่หวังให้ ทุกวันนี้ไม่หวังให้ผู้ชายมาเลี้ยง ถามว่าอยากได้คนเลี้ยงไหมก็อยาก แต่ไม่หวังหรอกเพราะไม่มีใครมาเลี้ยงเราหรอก เพราะเราต้องเลี้ยงตัวเอง ฉะนั้นเราก็ต้องยืนด้วยลำแข้งของตัวเองเลี้ยงตัวเองอยู่ด้วยตัวเองอยู่ให้ได้ด้วยตัวเอง อยู่ยังไงให้ได้ด้วยตัวเองก็อยู่อย่างแพทนี่แหละรู้จักกินรู้จักใช้รู้จักประหยัด รู้จักเก็บเก็บออม เห็นไหม ข้าวกินเหลือก็เอาไปใส่ตู้เย็นไว้พรุ่งนี้กลับมากินใหม่ น้ำนี่เราก็เอามาจากที่ทำงานอืม อืม เออ วันไหนจะทำตัวเป็นไฮโซเราก็ทำได้อยากจะเป็นไฮโซ ที่นี่อยากจะเป็นไฮโซทำง่ายมาก แต่งตัวดีๆ แต่งตัวดีๆแต่งหน้าแต่งตา makeup full option ใส่เสื้อผ้าสวยๆเสื้อผ้าสวยๆไม่จำเป็นต้องแพง ใส่แล้วให้มันดูดีมันเข้ากับร่างกายเรา ดูแล้วมันดูดีกับ ร่างกายเราก็ไป ร้านอาหาร ร้านอาหารหรูๆมีเยอะแยะ ก็ไม่ได้แพงอะไรมาก คนที่นี่เขาไม่จำเป็นจะต้องสั่งสิบยี่สิบอย่างแล้วมานั่งกินเหมือนที่เมืองไทย คุณจะไปนั่งคุณสั่งอาหารจานเดียว มานั่งกิน คนที่นี่กินอาหารจานเดียวหมด อย่างมากก็มี appetizer ของว่าง ถ้าเป็นร้านอาหารบ้านเราก็ถ้าเราเป็นร้านอาหารที่บ้านเราเมืองไทยนะ ถ้าเราสั่งมาเจียมจานเดียวเด็กเสิร์ฟก็มองหน้าแล้วไปนั่งคนเดียวสั่งจานเดียวเขาก็ไม่อยากจะขายให้แล้วมั้ง มันต้องไปร้านอาหารตามสั่ง ร้านอาหารหรูๆก็ รู้จะยากอยู่นะรู้ว่าแพทไม่รู้เพชรไม่รู้นะอันนี้คอมเมนต์มา หรือว่าแพทพูดผิดไม่รู้ขอโทษด้วยขออภัยถ้าถ้ามีความคิดถ้าแพทคิดผิด อืม แนะนำกันมาได้ ที่นี่เขาก็จะกินแบบนี้ บางทีถ้าเกิดเราไปร้านอาหารหรูๆโรงแรมห้าดาว ไปดื่มอย่างเดียวก็ได้ ไม่ต้องไปที่บาร์เขาจะมีบาร์ให้นั่ง แล้วก็ไปนั่งดื่มไวน์แก้วเดียวก็ได้นั่นแหละ ถ่ายรูปเนี่ยหรูแล้ว กินไวน์แก้วเดียวแล้วก็ถ่ายรูปที่หรูๆเสร็จแล้วนั่นน่ะ ก็ได้ไปที่หรูๆแล้วก็โพสต์ลง เฟซบุ๊ก โอ้ยไฮโซ ทำได้หมดที่เนี่ย อืม อะไรก็ทำได้ อยู่เป็นร้านอาหารหรูๆก็ไปสั่งอาหารมาก็ได้จานหนึ่งนั่งไวน์แก้วหนึ่งจะหมดสักกี่บาท ก็ทำได้ จะเป็นอะไรก็ทำได้หมดอ่ะ ผ่านมาหมดแล้ว เรียนรู้มาหมดทุกอย่างแล้ว ทุกวันนี้ถึงนี่ไงกินใช้อย่างประหยัด อยากจะไปกินห้าข้าวอาหาร ร้านอาหารก็ไป ไม่ได้ไปแพงอะไรมาก คนเดียวก็อย่างมากก็ห้าสิบเหรียญ สี่สิบห้าสิบไวน์แก้วหนึ่งยี่สิบเหรียญแค่นั้น ยี่สิบเหรียญก็ปั๊ม ถ้าเป็นเงินไทยก็ประมาณ เท่าไหร่หกร้อยเจ็ดร้อยบ้านเราเนี่ย สำหรับที่นี่มันก็ไม่ได้แพงมากไงไวน์แก้วละยี่สิบสิบห้าอะไรเงี้ย ก็ไม่ได้อะไรมากมาย ไปได้หมดไปได้ทุกอย่าง อืม ใครมาเที่ยวใครมาเที่ยวอเมริกานะติดต่อมานะจะพาพากินพาเที่ยว อืม ไปพากินพาเที่ยว เออพูดถึงแล้วทำพูดถึงแล้วถ้าเรา หารายได้พิเศษ side job อย่างนี้ก็ดีนะพาเพื่อนๆที่เมืองไทยอยากมาเที่ยวที่นี่ไม่มีคนพาเที่ยวเราก็พาไปเที่ยวได้พาไปกินพาพาไปแนะนำสถานที่พาไปเที่ยวได้อะไรเงี้ย เนาะ เราก็หางานพิเศษนะรายได้พิเศษ <laughs> ไม่คิดเป็นเงินเป็นทองเลยเห็นไหมนะคิดเรื่องแล้ว <laughs> ก็ได้พอได้เลี้ยงลูกค่านู่นค่านี่ไป พูดถึงเนี่ยนะเราก็พาไปได้อยากจะไปแนะนำพาไปร้านอาหารได้ขับรถพาไปได้อะไรเงี้ยไปส่งไว้แล้วก็ไปรับอะไรก็ได้ใช่ไหมล่ะ อืม เอาไปส่งทิ้งไว้ตรงนี้เสร็จแล้วก็เราก็ไปรับก็ได้เลยนะถ้าว่างแล้วก็ไปเป็นก็หารายได้ได้เหมือนกันนะใช่ไหมล่ะ มัน คิดไปเรื่อยแหละแพทน่ะคิดว่าหาเงินเลี้ยงตัวเองเลี้ยงลูกไม่งอมืองอเท้านั่งรอคนอื่นมาเลี้ยงแล้วพอแล้วชีวิตนี้ผ่านมาครึ่งชีวิตนี้พอแล้วจบแล้วทุกอย่าง ไม่ไม่อะไรละคิดใหม่ทำใหม่ทุกวันนี้เป็นคนใหม่คิดใหม่ทำใหม่เปลี่ยนแปลงตัวเองใหม่หมด เพื่อนๆบอกว่าพี่แพทไม่เหมือนเดิมแพทไม่ใช่เหมือนเดิมไม่คนใช่คือ อ่า ชีวิตอะไรเขาเรียกว่าสัญชาตญาณการเอาตัวรอด สัญชาติการสัญชาตญาณของการเอาตัวรอดของการอยู่รอดของการดำรงชีวิตในการอยู่รอดในเมืองใหญ่ในเมืองที่กว้างใหญ่ในอเมริกานี้ ต้องดิ้นรนต้องขวนขวายต้องอดทน ต้องมีทุกอย่าง แต่แพทไม่ได้ว่าเป็นคนไม่แตกไม่ไม่ขาดความมีน้ำใจยังมีอยู่นะไม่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 ใช่ ความมีน้ำใจความเอื้อเฟื้ออารีความ อ่า เกื้อกูลกันมีไม่ได้ขาดตรงนั้นเลยแต่ว่าที่ว่าเปลี่ยนไปคือเปลี่ยนไปเราแข็งแรงขึ้นมีความอดทนขึ้น แล้วก็มีความคิด ใหม่ๆเข้ามาเยอะแยะมากมาย ว่าเราจะต้องอยู่ให้ได้ในเมืองใหญ่เมืองหรูหราเมืองศรีวิไลในนี้ อืมที่คนใฝ่ฝันที่อยากจะมาเนี่ยเราต้องอยู่ยืนอยู่ได้ได้ด้วยตัวแข้งลำแข้งของเราเองโดยไม่ต้องพึ่งผู้ชาย โดยไม่ต้องพึ่งใครต้องพึ่งตัวเองตนเป็นที่พึ่งแห่งตน แล้วก็เราก็ต้อง เรียนรู้แพทก็เรียนเรียนรู้แล้วก็ หลายอย่าง เปลี่ยนแปลงตัวเองไปในทางที่ดีแพทคิดว่าแพทเปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้นนะ แพทคิดว่านะ แต่แพทไม่เคยเอาเปรียบใครไม่เคยเหยียบหัวใครไม่เคยอะไรใครไม่ไม่เรื่องพวกนั้นไม่มีนะ เป็นเป็นรับรองว่าเป็นคนมีน้ำใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์มีน้ำใจไม่เอาเปรียบใครไปกินไปเที่ยวนี้ ห้าสิบห้าสิบไม่ไม่ไปกินของใครฟรี ไม่กินของใครฟรีไม่ขอใครกินถ้าอยากกินอยากเที่ยวไปกับฉันห้าสิบห้าสิบแชร์กันจ่ายกันจบเพื่อนกันนะเพื่อนไปกินไปเที่ยวกับเพื่อนนะอืม ใช่แชร์ถ้าอยากไปไปถ้าไม่อยากไปชวนเท่าไหร่ก็ไม่ไปอยู่บ้านถ้าไม่อยากจ่ายถ้าคุณแพทไม่อยากจ่ายเงินให้แพทก็บอกว่าไม่ไปหรอก เสียดายตังค์ไม่ไปหรอกอยู่บ้านดีกว่าจะเป็นคนพูดตรงๆแบบนี้จะไม่จะไม่อ้อมค้อมจะไม่ชักแม่น้ำทั้งห้ามาพูดถ้าชวนไปเที่ยวบอกแพทเฮ้ยไปดื่มตรงนี้ดิเฮ้ยร้านนี้น่าดื่มน่ากินเว้ยเฮ้ย เออไม่ไปหรอก อยู่บ้านดีกว่าดื่มไวน์อยู่บ้านดีกว่า ไปเสียดายตังค์เปลืองเงินแพทจะเป็นคนพูดอย่างนี้เลยเนี่ยเป็นคนพูดตรงๆถ้าวันไหนอยากไปไปซื้อเองดื่มเองจ่ายเองจบ แต่ถ้าวันไหนไม่อยากไปไม่อยากจ่ายเงินก็จะบอกว่าเออไม่เอาหรอกเสียดายตังค์นอนอยู่บ้านเป็นคนพูดตรงมากไม่มีชักแม่น้ำทั้งห้ามาว่าอุ้ยติดงานอุ้ยยังไม่สบายเลยไม่มีอ่ะพูดตรงๆยิงตรงเลย เมาส์มอยมาแล้วยี่สิบนาทีแล้ว <laughs> ไปก่อนแล้วจะต้องไปอาบน้ำไปทำงานแล้วสามโมงแล้ว ไปเจอกันคลิปหน้านะจ๊ะวันนี้มาเมาส์มอยที่บ้านเลยเสียงดังฟังชัดมากเลยใช่ไหมไม่อยู่บ้านคนอื่นอยู่บ้านคนอื่นไปไปไปเที่ยวบ้านคนอื่นไปนั่งคุยบ้านเขาเกรงใจเขาเดี๋ยวเขาจะหาว่าเราเป็นคนไม่มีมารยาทไปนั่งก็โฉกโคกห้าอย่างนี้พอบ้านตัวเองนี่คุยเสียงดังลั่นบ้านตกไปถึงภูเขานู่นภูเขาเนี่ยข้างหลังหน้ามาที่แพทนั่งมองภูเขา <laughs> มันไม่มีใครอยู่ไหม อยู่บ้านตัวเองเสียงดังฟังชัดมากอยู่บ้านคนอื่นต้องเงียบเงียบเต็มเตียมหน่อยเกรงใจไม่ใช่หรอกเราไม่ใช่ว่านั่นคือเกรงใจเขาความเกรงใจเป็นสมบัติของผู้ดีผู้ดีเราต้องมีความเกรงใจจะไปนั่งพูดเสียงดัง คนเต็มบ้านไม่นั่งพูดเสียงดังมันก็ไม่มีมารยาทนะจ๊ะเพื่อนๆอันนี้แพทพูดเสียงดังมันก็เลยจะชัดแจ๊ะแรกเลยไปแล้วเพื่อนๆไปอาบน้ำก่อนเจอกันคลิปหน้านะจ๊ะไยังอยู่ที่เดิมทุกอย่างเหมือนเดิมหมดนะจ๊ะไม่คนไม่ต้องคิดว่าแพทย้ายบ้านไม่อะไร อยู่ที่เดิมเหมือนเดิมทุกอย่างเหมือนเดิม แต่เปลี่ยนตัวแต่แพทเปลี่ยนไปเนี่ยแพทรู้ตัวแพทเปลี่ยนไป เปลี่ยนเป็นคนที่แข็งแรงแล้วก็มีความอดทนมากขึ้น แข็งแรงเป็นชะมันเป็นสัญชาตญาณของการเอาตัวรอดของมนุษย์ ของมนุษย์ของผู้คนที่ว่าเราถึงเวลาจุดจุดหนึ่งแล้วเราต้องดิ้นรนเอาตัวรอดนั่นแหละมันมาของมันเองไปละไว้เจอกันคลิปหน้านะจ๊ะบ๊ายบาย